วันนี้เริ่มทริปจากบ้านพ่อครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนไปไหนคะวันนี้
ไอ้ขาวใหญ่นี่แขกทานสองสองค่ะ
แขกรับเชิญ
พูดดีๆพูดดีๆพูดแบบพูดแบบทางการ
คุณตา กับคุณยายค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะคุณตาตื่นเต้นไหมคะไปเข้าค่ายลูกเสือ
ตื่นแต่ตีสี่
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
วันนี้เรามีแขกพิเศษนะครับ
สาวใช้สาวใช้จากพม่าค่ะ
โอ้ย ให้ ให้แขกมากวาดบ้านให้ได้ไงคะ เจ้าของไร่ Prom Garden เนี่ย
ตู้เย็นอยู่ข้างบนเหรอ
ค่ะ
เราเอา อันนี้ไปแช่ก่อนนะ
ไอ้โหคุณตา
ทำอะไรกันครับพ่อลูก
พ่อครัวแม่ครัวค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
วันนี้แขกแขกพิเศษ
โอ
ดียินดี้มากที่คุณตาคุณยายมา
เป็นชอบไหมครับพ่อ
ชอบมากเนี่ยจะย้ายมาอยู่นี่แหละวิวสวยมากเลย
ให้
<laughs>
ทำกับข้าวไปหายเหนื่อยเลย
โอ้โอเคปลื้มเลย
วิววิวงาม
ลูกสาวปลื้มเลยได้ยินแบบนี้ครับ <laughs> พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกนะ
คุณพ่อคุณพ่อค่ะ ใช่ใช่ พาคุณตาไปวิวข้างบนหน่อยสิคะ
วันนี้ไหนทำอะไรบ้าง
บาร์บีคิวค่ะ
อ๋อเมนูวันนี้มีบาร์บีคิวแล้วมีอะไรอีกครับ
ฝาดบ้านให้นะคะ
สุกี้
มีเป็ดเป็ดเป็ดย่างด้วย มีเป็ดย่าง
โอเค เอาช่วยคุณยายสวิงหน่อย
อาแต่ที่จับได้ก็จับนะ
<laughs> พระอาทิตย์ตกยังน้อไหนขอดูหน่อย ตกไปแล้ว
หมดแล้ว แต่หมามันกินเผ็ดไม่ได้
วู้
เป็นไงคะหน้าตา
สวยงาม
หน้าตาคนทำ
สวยงาม ทำไมหน้ามืดอย่างเงี้ยลูกสาว
ควันก็ตก
ควันก็ตา
นี่ไงควันหนูเห็นแล้วมันปิ้งไปทางเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวมันวิ่งไปทางเนี้ยควัน
ไปแล้วว่าแม่ง่วงแล้วนอนดีกว่า
เอามันนี่
จริงเหรอ เอาคุณแม่ไปอาบน้ำเลย
วันนี้ไม่ได้นอนวันเลยไม่ได้นอนวันเลย
เอามันนี่
เอาแม่อาบน้ำก่อนดิ
เอาเดี๋ยวเราไป
เดินสำรวจไร่เป็นยังไงกันบ้าง
ไปอาบน้ำเลยค่ะคุณแม่
เย็นไหม
อาบน้ำก็นอน
ง่ายก็เย็นๆนะคะ
ช่วยช่วยยุ้ยเก็บก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ไปอาบก่อนเลยเดี๋ยวจะได้ผัดกันอาบ
ก็รู้ว่ามาไม่
นี่นี่นี่ไปเร็วไปญี่ปุ่น ว่าสักรูปนะถ่ายให้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ฮอกไกโดฟลาเวอร์นะคะ แล้ว ดูว่าคุณตากับคุณยายมาเที่ยวด้วยนะคะ
Where is it? ว้า วคุณยายก็มาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วคุณแม่ไปไหนคะ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
นี่ ก็มา
อ่าแล้วคุณพ่อไม่เซลฟี่เหรอ
แล้วคุณพ่ออยู่ไหนอะคะ
คุณแม่คุณพ่อก็อยู่หลังกล้องนี่แหละค่ะ
ไป
ถูกใจไหมคะคุณตา
ถูกใจมากค่ะ
ไประวังระวัง
สวยไหมคะ ถ่ายวิดีโอค่ะ <laughs> ถ่ายวิดีโอค่ะ สวยไหมคะ
แขนนะลูก
กันไปร้อน
ถ่ายตรงสีขาวนี่หน่อยลูก
ไปนั่งรอตรงซุ้ม
อ่า เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ อ้าว พ่อจะมาถ่ายสวยๆซะหน่อย
นี่ไงมีแต่หน้าสวยๆ
<laughs> อร่อยไหมคะ
ก็โอเคนะคะ ถ้าไม่ดูราคา
อืม อืม
คิดเลยมาก
ยิ่งพูดยิ่งอยากดูเลย <laughs> ว่าราคาเท่าไหร่